Everybody fucking jump!
อ่าโอเคนะสวัสดีก็ต่อจาก อ่าเมื่อคืนเมื่อคืนวานนะที่ผมออกมาไลฟ์สดก็คือวันเสาร์นะ นะพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมตอบคำถามให้ไม่ทัน นะตอบคำถามให้ไม่ทันผมก็เลยบอกเขาไปในคลิปนะฮะว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะทำคลิป ตอบปัญหานะผมก็โพสต์ขึ้นมาเป็นโพสต์สั้นๆในชุมชนของช่อง YouTube ของผม ก็โพสต์ไปว่าให้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ทำคลิปตอบคำถามให้นะก็เดี๋ยววันนี้มาทำตามที่พูดไว้แต่ว่าวันนี้มาลงคลิปให้ให้ดูเนี่ยดึกหน่อยนะเพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้ว่างก็ติดอย่างอื่นอยู่ก็ได้มาทำคลิปให้ตอนช่วงเย็นนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มมาเลยคำถามแรกนะที่ผมจะตอบให้นะพอดีว่ามีเสียงตอบรับมาแบบมากมายเลยฮะก็คือเกือบร้อยคอมเมนต์นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในคลิปนี้คลิปเดียวผมจะตอบให้หมดหรือเปล่าถ้าตอบไม่หมดผมขอให้คลิปนี้เป็น อี พี แรกแล้วก็คลิปต่อไปเป็น อี พี ที่สองถ้า อี พี ที่สองยังตอบไม่หมด ผมจะทำเป็น อี พี สาม อี พี สี่ ต่อไปเรื่อยๆนะฮะก็ถามมันเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบลงให้ทุกวันนะฮะทำคลิปตอบลงให้ทุกวันนะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยคอมเมนต์แรกเลยอันนี้ผมจำถ้าผมจำไม่ผิดเขาถามผมในไลฟ์สดแล้วแต่ว่าผมอธิบายให้เขาฟังแต่ว่าเขายังไม่เข้าใจเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังทีละคอมเมนต์คอมเมนต์ไปแล้วกันนะฮะก็คือนะ อ่ะเดี๋ยวมาขึ้นดูคอมเมนต์กันก่อนคอมเมนต์นี้นะฮะ คอมเมนต์แรกนะจากคุณวิษณุศรีอาสาศรีทะนะฮะอ่านนามสกุลผิดขออภัยนะฮะอันนี้เขาถามว่านะเดี๋ยวแป๊บนึง อ้าว นะครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะฮะคอมเมนต์นี้คอมเมนต์แรกก็คือเขาจะถามว่านะฮะ คุณวิษณุนะเขาถามว่าผมยังงงกับการวัด ซี ซี เบ้าฝา หนึ่งร้อยสิบ ไอ ลูก ห้าสิบเจ็ด วาล์ว ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชักสอง อ่าครับช่วยคำนวณให้ผมทีที่ผมถามในไลฟ์สดนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ฝาแคบอ่าเอางี้นะตอบคำถามก็คือห้าสิบเจ็ดวาล์วยี่สิบแปด ยี่สิบสองช่วงชักนะฮะก็คือเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชักสองข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาวันนี้ผมเอาเครื่องคิดเลขมาคำนวณให้ดูด้วยนะฮะเดี๋ยวฟังฟังแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะฮะ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับลูกห้าสิบเจ็ดก็ห้าสิบเจ็ดคูณด้วยห้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันจะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าบวกเข้าไปอีกสี่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าบวกสี่ ห้าเจ็ดจุดเก้าบวกอีกสี่เท่ากับ หกสิบเอ็ดจุดเก้า นะฮะ หกสิบเอ็ดจุดเก้า ห้าสิบเจ็ดนะครับคูณห้าสิบเจ็ดคูณหกสิบเอ็ดนะครับจุดเก้าคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดแปดห้าสี่ นะครับหารด้วย หนึ่งพัน นะครับ ก็จะได้อยู่ ซี ซี จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะ ซี ซี จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะใช้งานแบบไหนนะถ้าเบ้าฝาแคบเบ้าฝาแคบอัตราส่วนนะฮะ ซี ซี เบ้าฝาเนี่ยผมต้องถามก่อนว่าคุณจะใช้เป็นดันโลหรือใช้เป็นพวกรถสั้นรถแข่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถใช้งานผมแนะนำว่านะฮะให้เอาหาร หารด้วย นะครับสิบเอ็ดนะครับจะได้เท่ากับ ซี ซี เบ้าฝาเนี่ยคุณจะหาคุณจะต้องหาให้ได้อยู่ประมาณ สิบสี่จุดสามห้า นะฮะสำหรับคอมเมนต์นี้นะฮะผมก็จะตอบให้เลยว่า ซี ซี เบ้าฝารวมหัวลูกรวมประเก็นตอนที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยจะให้อยู่ที่ สิบสี่จุดสามห้า นะเดี๋ยวมาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะคอมเมนต์ต่อไป คุณฟ็อกกีนฟ็อกกีนนะฮะฟ็อกกีนก็น่าจะแปลว่ากบเขียวนะฮะ ก็เขาถามเข้ามาว่าช่างครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ทำลูกห้าสิบห้าชักเดิมวาล์วยี่สิบหก ยี่สิบสองไล่เก้าห้ากำลังอัดเท่าไหร่ดีกำลังอัดเท่าไหร่ดีอันนี้กำลังอัดก็จะให้อยู่ที่ประมาณถ้าเป็นรถเล่น เล่นเล่นแบบดันโลก็จะให้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบขั้นต่ำก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบได้หมดครับอยู่ที่การไล่นะฮะอยู่ที่การไล่อยู่ที่สเตอร์ด้วยนะฮะ ถ้าเป็นรถที่เป็นรถเล่นเล่นสั้นๆก็บีบไปเลยครับสองร้อยห้า สองร้อยหกนะฮะวิ่งได้นะฮะ อ่ะคอมเมนต์ต่อมา ที อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะ ที อาร์ เก้าสิบเจ็ด อาการคาบูใหญ่เกินสเต็ปเครื่องรถนะมีอาการยังไงครับของผมเวฟร้อยยี่สิบห้าลูกห้าสี่เอาเคเหลี่ยมมาใส่ไล่หัวเทียนสีก็สวยก็สีสวยเวลาวิ่งเร่งดีแต่เวลาเปิดคันเร่งจะเริ่มออกตัวเหมือนจะทุ่มท่วมบางทีก็เดินเบาได้บางทีก็สวิงบางทีก็เร่งไม่รู้ว่าการคาบูใหญ่เกินไปไหมครับเนี่ยนะครับอาการคาบูใหญ่ไปนะฮะก็คือไป ไปลดนมหนู ผมแนะนำว่าให้ไปลดนมหนูนะฮะ ไปลดนมหนูไอตัวนมหนูเดินเบาอะหรือว่านมหนูอากาศลงสักเบอร์หนึ่งนะฮะอาการนี้จะช่วยได้อันนี้ถ้าจะให้ดีจริงๆก็สมควรจะเปลี่ยนคาบูมากกว่านะสมควรที่จะเปลี่ยนคาบู นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ต่อไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะจากคุณ โอ เอ ที โอ เอ ที ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหมายความว่าไงนะเวฟร้อย เอส สองพันห้า แข้งเดิมทำลูกสูงสุดได้วาล์วอะไรครับได้วาล์วอะไรสุดลูกอะไรวาล์วอะไรนะถ้าเอาสุดจริงๆก็อยู่ประมาณห้าแปด ห้าเก้าแต่อันตรายนะเสาถอนนะแล้วก็สูงสุดวาล์วอะไรก็ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะก็ผ่านไปอีกหนึ่งคำถามแล้วก็อีกคำถามหนึ่งรถไม่เคยดังนะรถไม่เคยดังเวลาใส่เกียร์ถอยแล้วเหยียบ เกียร์มีเสียงดังแก๊กครับ อันนี้น่าจะเช็คที่ชุดเกียร์นะที่ชุดเกียร์ขาเกียร์เวลาที่เราใส่หรือว่าถ้าเคยผ่านการ การถอดประกอบมาแล้วก็ให้ดูที่ตัว mark ที่ตัวคันแกนเกียร์นะฮะคันแกนเกียร์มันจะมี mark อยู่หนึ่งตัวนะฮะต้องดู mark ตัวนั้นให้ตรงนะฮะถ้าไม่งั้นเวลาที่เราถ้า mark เลื่อนไปข้างหน้าเวลาที่เราใส่เกียร์ไปข้างหน้าจะมีปัญหาถ้า mark เลื่อนไปข้างหลังเวลาที่เราถอนเกียร์หรือว่าเรางัดเกียร์มันจะมีปัญหาตอนที่เรางัดเกียร์นะลองเช็คดูจุดนั้นก่อนง่ายๆนะ จากปลายปลายนะฮะปลายปลายนะฮะ ร้อยยี่สิบห้าบังลมเปิดกุญแจแล้วปั๊มติ๊กไม่ทำงานครับแล้วโค้ดก็ขึ้นกระพริบยาวหนึ่งครั้งกระพริบสั้นสองครั้งลบไปแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ปั๊มติ๊กลองเอาจี้ขั้วแบตก็ปกติครับอันนี้ก็ให้เช็คที่สายหัวฉีดรหัสสิบสองจะเป็นเกี่ยวกับพวกหัวฉีดนะครับถ้าลบแล้วไม่หายถ้าลบแล้วไม่หายเนี่ยผมแนะนำว่าให้เช็คที่สายหัวฉีดเลยบางทีปลั๊กอาจจะหลวมหรือว่าสายสายไฟหัวฉีดอาจจะขาดเพราะว่าสิบสองเนี่ยผมเคยเจอสายไฟขาดนะฮะต่อสายไฟกลับเหมือนเดิมก็ใช้ได้ปกตินะฮะลองไปเช็คดูนะฮะ แล้วก็ พงศกรบุญมาใสนะฮะ ถามว่านะฮะช่างครับน้ำมันเก้าสิบห้ากับ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ ใช้งานทนทนอันไหนดีกว่านะครับมันอยู่ที่การเลือกกำลังอัดที่เหมาะสมครับน้ำมันอะไรก็ทนหมดเลยนะฮะผมตอบได้เลยว่าน้ำมันอะไรก็ทนหมดเลยมันอยู่ที่เราเลือกนะฮะ อยู่ที่เราเลือกว่าเราจะใช้กำลังอัดเท่าไหร่ถ้าเราใช้กำลังอัดน้อยๆร้อยกว่าๆนะฮะแล้วก็เลือกเก้าห้า เก้าหนึ่งไว้แล้วกันแต่ถ้าเรากำลังอัดที่สองร้อยบวกเนี่ยถ้ากำลังอัดนะสองร้อยบวกเนี่ยผมก็แนะนำให้เป็นพวก อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า จะแรงนะฮะความเหมาะสมมันอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับแล้วก็มาอีกคำถามหนึ่งนะฮะดีมร้อยสิบนะฮะดีมร้อยสิบปีสองพันสิบเจ็ดนะครับเดิมแคมสเตอร์สิบสี่ สามสิบเรือนยี่สิบเจ็ดนะฮะเรือนยี่สิบเจ็ดหัวฉีด หก เจ กล่อง remap นะฮะเปิดรอบ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รถเกียร์หนึ่งถึงเกียร์สามวิ่งดีมากครับพอสับเกียร์สี่อื้อไหลต่อไม่ไหลต่อมีแนวทางแก้ไขไหมครับ น้ำหนักแปดสิบกิโลรถ สามหมื่น โล ก่อนอื่นนะฮะ ผมแนะนำว่าถ้าน้ำหนักตัวแปดสิบเนี่ยลูกห้าหกยังลากไม่ค่อยไหวเลยนะฮะผมแนะนำว่าให้ไปขึ้นสเตอร์ก่อนสเตอร์หลังนะครับขึ้นสเตอร์หลังนะครับเกียร์หนึ่ง สอง สามจะมาดีไม่ดีก็ช่างครับแต่ว่าเกียร์สี่พอยัดเสร็จปุ๊บเกียร์สี่เนี่ยคือหน้าไม้ต้องเดินหน้าไม้ต้องเดินนั่นคือรถที่ ไม่แบกภาระเรื่องของสเตอร์นะฮะอันนี้ผมแนะนำนะลองไปเพิ่มสเตอร์ขึ้นอีกสองฟันลองดูนะ อ่าอันนี้อีกคำถามหนึ่งนะ คุณนิคมดีงามนะคุณนิคมดีงามรถรอบมาช้ามีวิธีแก้ไหมครับรถรอบมาช้าอันนี้ต้องขอข้อมูลด้วยนะฮะว่ารถทำอะไรมาบ้างนะฮะ รถรอบมาช้าเนี่ยมันมีหลายสาเหตุเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรือนลิ้นเร่งใหญ่ไปใส่แคมไม่เหมาะสมนะใส่แคมไม่เหมาะสมตั้งวาล์วชิดเกินไปรอบก็มาไม่ดีนะฮะรอบมาช้ารอรอบนะฮะ เวฟร้อยใส่สปริงวาล์วตัวนอกของ ร้อยสิบ ไอ ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับผม เพราะว่าสปริงวาล์วของเวฟร้อยจะยาวกว่าของ ร้อยสิบ ไอ ประมาณ สี่ถึงห้า มิล ประมาณ สี่ถึงห้า มิล ถ้าเราเอาของ ร้อยสิบ ไอ มาใส่มันจะเกิดอาการสปริงมันจะยันไม่ถึงนะ มันจะยันไม่ถึง ก็เดี๋ยวกี่นาทีแล้วเนี่ย สิบ นาทีนะ ถ้าคำถามที่เหลือเดี๋ยวผมจะตอบอีกหนึ่งเม้นต์ และเดี๋ยวก็จะยกไปตอบให้ใน อี พี ที่สอง ในวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวผมลงคลิปให้ดู เดี๋ยวผมขอตอบอีกอีกเม้นต์หนึ่งนะ มัดจานไฟกับกล่องไฟเสียพร้อมกันเกิดสาเกิดจากสาเหตุใดครับ รถผมเพิ่งไปพันไดสตาร์ทมาใหม่เกี่ยวไหมครับ มันอาจจะเกี่ยวกับการที่เราไปใช้ไดสตาร์ทนะฮะ ใช้ไดสตาร์ทที่มันมีการพันดึงกระแสไฟที่มันเยอะเกินไปทำให้มัดไฟอาจจะเสียได้ มัดไฟเสียอาจจะเกิดจากอะไร อาจจะเกิดจากการที่มัดไฟเนี่ยมันมีการลัดวงจรแล้วก็ช็อตภายในทำให้ เส้นทองแดงเนี่ยมันขาดได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือกล่องไฟเสียเกิดจากอะไร ถ้ากล่องไฟเสียเกิดจากอะไร ถ้าเป็นในรถหัวฉีดเนี่ย ถ้าเป็นในรถหัวฉีดนะครับ การที่เราสตาร์ทโดยการที่เราต้องแบ่งภาระเนี่ยไฟฟ้าจากกล่องเนี่ยไปให้ใน เขาเรียกว่าอะไรไปให้ในในไดสตาร์ทเยอะเกินไปเนี่ยทำให้กล่องเนี่ยมันขาดไฟขาดแคลนไฟทำให้กล่องเนี่ยเสียได้นะฮะก็อาจจะเกิดจากไดสตาร์ทก็ได้นะฮะอันนี้นะฮะก็เดี๋ยวยังไงนะฮะสิบเอ็ดนาทีแล้วในคลิปนี้ ก็ถ้าผมยังไม่ได้ตอบคำถามของคลิปใครนะก็อย่าเพิ่งน้อยใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำเป็น อี พี ที่สองลงให้นะครับผมจะลงให้ทุกวันจนกว่าคำถามที่ถามเข้ามาในใน ใต้โพสต์ของผมเนี่ยมันจะหมดจะไม่มีใครถามก็คือผมจะหยุดทำคลิป อี พี ต่อๆไปนะยังไงคลิปนี้นะฝากกดติดตามกด subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันคลิปนี้ผมไปแล้วนะ ติดตามต่อใน อี พี ต่อไปนะฮะคลิปนี้ผมไปแล้ว